ปลาช่อนเขื่อน ปลาช่อนฟันนี้เหรอ มันไม่มีเขี้ยวเหรอ
นี่ดูต้องมีเชือกเลย
มันปลาช่อนนาแล้วปลาช่อนสวน
เขื่อนปลาเขื่อนอ๋อปลาเขื่อน
เฮ้ยปลาช่อนเขื่อน สวัสดีครับ เพื่อนผู้ติดตามสมิงฉุนชวนชิม คลิปต่อจาก ที่เราไปเก็บมะม่วงกันเมื่อสักครู่นะครับผม เมื่อเก็บมะม่วงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเหน็ดเหนื่อยกันก็พอดีเป็นช่วงเวลาอาหารกลางวันพอดีนะครับ แล้วก็จะย้อนกลับมา แถวลาด นะครับซ้ายผ่านตลอดมาก็ มาถนนสายเพชรเกษมนะครับซ้ายมือ จะมาเจอร้านส้มตำปลาเขื่อนครับผม ซึ่งในร้านนี้ก็จะมีอาหาร เป็นอาหารป่าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะมีพวกเห็ดอย่างเช่น อย่างเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะมี ผัดชาปลาคัง มียำกบนะครับ ส้มตำปลาช่อน ช่อนทอดนะฮะเอามาทำส้มตำ แล้วก็มีไก่ย่างสวนกวางอย่างเงี้ย เพราะว่าอาหารเราเนี่ยเป็นอาหาร เพราะว่าราชบุรีนี่ไม่ติดทะเล อาหารส่วนใหญ่นี่จะเป็นอาหารพวก อาหารป่าเป็นส่วนใหญ่ครับซึ่ง รสชาติ รับรองได้ว่าอร่อยนะครับทุกจานทุกเมนูนะครับที่ได้ลองชิมกันไป หลายคำแล้วนะครับ ก็แวะเวียนมาชิมมาอุดหนุนกันได้ครับ
นะครับสวัสดีครับสมาชิกสมิงฉุนชวนชิมนะครับ วันนี้ผู้ใหญ่น้อยหลังจากที่เราได้เก็บมะม่วงกันนะครับ ก็ผู้ใหญ่น้อยพามาเลี้ยงที่ร้านส้มตำปลาเขื่อนนะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีริมถนนเพชรเกษมนะครับ มาจากแยกปากท่อมาประมาณไม่กี่กิโลนะครับ วิ่งมาทางด้านที่จะไปจังหวัดราชบุรี ก็จะเห็นร้านส้มตำปลาเขื่อนเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือเรา
วันนี้ก็เนี่ยจะลองชิมปลาช่อนเนี่ยนะมันเป็น signature ของร้านเลยนะครับ เนี่ยปลาช่อน ส้มตำปลาช่อน ส้มตำปลาช่อน
ปลาช่อนเขื่อนด้วยนะฮะ
ปลาช่อนเขื่อนด้วยนะไม่ใช่ปลาช่อนนานะปลาช่อนเขื่อนนะครับ
ช่อนนาปลาเขื่อน
เขามีหอมนะกลิ่นมันหอมนะ เขาทอดเขาจะใช้วิธีทอดก่อนนะครับ เนี่ย ก็ด้านนอกก็จะกรอบๆหน่อยนึงนะครับ
ขอทอด
แล้วก็ส่วนด้านในก็ยังจะนุ่มๆอยู่
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็จะมีส้มตำโรยมานะครับ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งเป็นตัวเลย นะครับ รสชาติเดี๋ยวลองชิมดูหน่อย
หอม หอมเนื้อปลาช่อน
หอมนะหอมด้วย
หอมเนื้อปลาช่อน
ก็ยากนะอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ครับอันนี้ ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ลองนะท่านประหลัดลองดู ลองชิม ไป ทำไมอ่ะต้องขำด้วย
อร่อย
ผมกำลังเต็มปาก ส้มตำปลาช่อนอยู่เลย
เอาไว้เราชิมก่อนให้น้อยชิมนี่ก่อน
ผู้ใหญ่น้อย บอกว่าต้องเลี้ยงมือนี้เลยพูดไม่ออกเลย พูดไม่ออกเลย
ขออนุญาตเอาน้ำสักถ้วยไหม
ทั้งปากอะ
นะ
ทั้งปากไป
ทั้งปาก
ไม่ใช่ว่าเอาน้ำสักถ้วยไหมหรือว่าพอจะคล่องคอไหมหรืออะไรต้มยำเลยไหม
น้ำเปล่าครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช่คือเอาน้ำทุกอย่างไหมกับข้าวเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวทานแค่นี้ก่อนทานให้หมดก่อนเพราะว่าผมว่ามันจะเยอะนะ
เดี๋ยวกำลังกินนี่
มาสี่ท่านนะอะไรมีท่านอาจารย์น้ำพันธ์
เดี๋ยวจะลองชิมไก่ย่างก่อนดีกว่า
อ๋อ อาจารย์น้ำพันธ์ช่วยถ่ายวิดีโอให้ เป็นไง
รสชาติดีเนื้อไม่เหนียวนุ่ม
ไปซ้ายไปขวา
เนื้อนุ่มกำลังดีน้ำจิ้มเขาอร่อยด้วย
อ๋อ
กลมกล่อม
อืม
กลมกล่อมดีพอดี
ดีครับดีครับผู้ใหญ่
ลองชิมดู
ผู้ใหญ่เช็ดน้ำตาก่อนน้ำเช็ดน้ำตาก่อน
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
น้ำตาไหลผู้ใหญ่
เต็มที่ครับผมอร่อยมากเลยครับไก่
ทำไมฮะทำไม
น้อยเลี้ยงข้าวมื้อนี้
อ๋อเป็นเจ้ามือ
เป็นเจ้ามือน้ำตาไหลเลยฮะ
นี่หน้าเห็น
โอ
แกเช็ดน้ำตาเนี่ยผมเรื่องเหงื่อลงมา
ไม่ค่อยคุยเลย
<coughs> คุยแต่ว่าสร้างวิดีโออยู่ตอนนี้ถ่ายทำวิดีโอต้องให้เกียรติครับให้เกียรติเป็นผู้ถ่ายทำนะครับผม
อ๋อ
ขออนุญาตท่านนะ
เดี๋ยวลองชิมนี่หน่อย ลองชิมแน่เลย
สมาชิกเนาะ
เป็น ปลาคัง
อันนี้ ปลาคังผัดฉ่าโอ้เนื้อหนังหนึบเลยเนี่ย
ปลาคังผัดฉ่า ปลาคังก็มาจากเขื่อนนะ
อ๋อใช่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 ส่วนใหญ่จะมาจากเขื่อนศรีนครินทร์นะเมืองกาญแถวนั้นนะ
ศรีนครินทร์เมืองกาญตรงนี้ไง
เขื่อนเพชรบุรีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหนังเหนียวเลยนะเนี่ย
คัง
ตัวเขาตัวคงใหญ่
ตัวนี้อายุประมาณสัก 3-4 ปีได้ดูแลหนังหนาอย่างนี้
นะ หนังหนานะ
หนังหนาเขาปลาคังอายุครับ
หนังปลาหนานะไม่ใช่หนังหน้าหนานะ ลองครับ
เป็นไงไหม
แซ่บ
โอ้โหอย่างนี้ต้องตามด้วย
แซ่บ
น้ำเหลืองๆมีฟองนิดหนึ่ง
น้ำเหลืองๆฟองได้ด้วยนะ มียี่ห้อป่ะหรือเป็นอะไรนะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
เหรอ
แต่ต้องดมให้ดีนะบางทีอาจจะเป็นเยี่ยวเด็ก
<laughs> เยี่ยวเด็กสมัยนี้เยี่ยวเด็กก็หาไม่ได้นะ
อ้าวแม็ก ไม่แน่บางทีแม่ค้าหมั่นไส้
ท่านพ่อ เหรอ
ไอ้ร้านนี้มันคนนี้แม่งเสียงดัง
เสียงดัง
กินน้ำฉี่เด็กดีแล้ววะ
เพราะเดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีแพมเพิร์สนะก่อนนะ ก็จะฉี่ลงไปในแพมเพิร์สเขาจะไม่มีใส่แก้วมาให้ท่านได้ลองชิม
แม่เสียดายเป็นยามาก่อนนะครับว่า
มา เข้าเย้าแย่กันนะครับ
อันนี้ก็เป็นกบยำกบ
ยำกบยำกบ
ลองชิมเนี่ย
เต็มปากเลยครับเนี่ย ดูดิดูดิอ๋อนี่เขาใช้กบลวกนะครับ ลวกเขามีทั้งกบลวกมีทั้งกบทอดแล้วก็เอามายำนะครับอันนี้เป็นกบลวก
โอ้กบเขาตัวใหญ่มากเลย
อืม
ช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยฝนตกเมื่อคืน
อืม
จับมาเมื่อคืนเขาว่า
โอเค ได้
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ
รสอ่อนนิดนึงนะตรงที่เราก็ลืมบอกเขาบอกให้เขาให้รสจัดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะเหมาะสำหรับคนที่ทานไม่เผ็ดรสไม่จัดมาก
ทานกับข้าวก็ได้หรือทานกับเบียร์หรืออะไรก็ได้ครับ
ก็ เพื่อนๆสมาชิกนะครับใครผ่านมาแถวตรงบริเวณปากท่อราชบุรีก็ ส้มตำปลาเขื่อนนะครับจุดสังเกตมีปลาช่อนตัวใหญ่เดี๋ยวผมจะถ่ายปลาช่อนตัวใหญ่ๆริมถนนเลยนะครับเห็นง่ายนะครับก็เชิญชวนมาชิมกัน
ครับผม
นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่รับชม
ครับผมครับ
สมิงฉุนชวนชิม
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอลาไปก่อนเดี๋ยวขอทานอาหารก่อนนะครับสวัสดีครับ